ครับผมก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมผมก็จุ้ยในเกม Honkai Star Rail วันนี้จะมาเออโอ้เอ้ยเอ้ยน้องมองกล้องเหรอ จะเล่นเกม Honkai Star Rail เออก็จะลง Simulate นะครับผมจะมาอ่าทำ quest ไอ้อันนี้ คือผมยังเคลียร์ไม่หมดผมเลยจะมานั่งทำไอ้นี่ทุกคนคือปกติลูกเต๋าเนี่ยผมยังเล่นไม่หมดเลยระดับสี่ขึ้นไป ซึ่งผมไปกดไประดับห้าความยากสุดๆแบบระดับห้าจริงๆอ่ะเพราะว่าห้าขีดสิบสองผมลองเล่นแล้วอ่ามันผ่านรอบเดียว สิบสิบรอบที่เหลือคือผมไม่ผ่านเลยคือแบบ ดวงไม่ดีทุกคน แล้วก็ไอ้ที่ผมใช้เป็นนี้นะคนนะเป็นลูกเต๋าอันนี้ อ่าเดินลงค้าขายเนาะค้าขายได้เงินคืนไม่ผิดนะผมได้ buff พวกนี้มานี่ ผู้โชคดีนะได้นี่มาได้ของผมโคตรโชคดีที่เหลือก็แบบไปหาเอาด่านหน้าเอา งานใช้ที่คนลูกเต๋าแบบลงพื้นที่ค้าขายแล้วซื้อของได้เงินคืนสามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ buff ที่ผมเลือกมาก็ประมาณนี้เลย buff แบบ basic อะ ดูคลิปเข้ามาแหละเออดูคลิปเข้ามาเพราะว่าอันเนี้ยผ่านง่ายสุดละ ซึ่งผมได้มาดวงดีไอ้กับอันเนี้ยกับตอนที่แบบ เรียกว่าไงอะ ตอนที่แบบคือแบบว่าอ่าเออเออ เรียกว่าไงดี เล่นระดับห้าปกติเว้ยไม่ได้เล่นระดับห้าขีดสิบสองเลยค่าห้าขีดสิบสองน่าจะแบบผ่านง่ายมากๆเลย ที่ผมเล่นทีมก่อนนะทีมนี้ อ่าส่วนสปาร์เกิลที่ผมปั้นมาคือมันยังไม่สุดทุกคนร้อยสี่สองร้อยยี่สิบเดี๋ยวเนี่ยมันแบบ คือน่าจะเพราะว่ามันมันไม่ได้บวก damage critical แหละคือผมเลยปั้นยากว่าถ้าเกิดประจำตัวน่าน่าจะประมาณ บวกอีกสามสิบประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบประมาณนั้นซึ่งถ้าเกิดไม่มีประจำตัวผมว่าเล่นยากนะ ผมเน้นเป็น speed แต่ก็ speed ไม่สุดทุกคนสามารถแลกกับโบนัสได้แต่ผมผมไม่อันนี้ไม่ได้นั้น เฮ้ยเลยเลย ทุกคนยังไม่สุดเนาะสปาร์เคิลเดี๋ยวผมต้องฟาร์มเซตสปาร์เคิลอีกยาวเลย นานนานมากด้วยแหละ ไปเทมนี้แล้วพอผมซื้อพวกนี้มาเพราะว่าพวกนี้มันสำคัญมาก เอาไว้สำหรับเอ่อใช้เรียกพออันนั้นได้ตังค์เพิ่มประมาณนั้นแต่คุ้มมากมากมากนี่เนี่ย ไม่ค่อยใช้อันนี้มาไม่ดีเท่าไหร่ เฟื่องฟูมาผมใช้กับเฟื่องฟูได้เออเข้าการสู้ได้รับรุ่นโอเคจัดไป ช่วยอย่างนี้ให้ได้เนาะแล้วก็ต่อไปก็จะอีกร้อยห้าสิบบาทก็เป็นสองร้อยพอดี นี่เข้าค้าขายปะโอเคร้อยห้าสิบเป็นสามร้อย อิ่มเลย เรียกบวกอีกร้อยห้าสิบจากไอ้ถ้วยองค์เอาว่าเจอของดีแล้วกัน ของนี้น่าดีมากเลยถ้าเกิดได้ของดีคือจะหวานเจี๊ยบเลย อันนี้โอ้ย nice ซื้อมาเลย เฮ้ยโอ้โหเกลือนะถือว่าเกลือนะเนี่ย เค็มปัดอะบอกเลย อ่าซื้ออันนี้มา ยังไม่พอด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ดีอันนี้ดี จะได้คืนมา มีผมมีสิบเอ็ดถ้าผมมีสิบเอ็ดชิ้นได้ร้อยสิบ ดีตัวนี้ไปน่าจะไหวเพราะมันแค่ระดับความยากห้าปกติ คือผมเอาทีมมาจัดเต็มเลยเอาแบบเอาผ่านชัวร์ ปาไป ผมค่อยให้ดูเซต ตอนนั้นคนเนาะตอนแบบจบเกมค่อยๆดูเซตแล้วกัน บัฟไป ดึงมา ร้อยอันนี้ผมได้เป็นสายช้า ไม่เป็นสาย speed ไป เพิ่มมาสี่เป็นเจ็ด ได้อยู่ได้อยู่ แต่ตอนนี้คือแบบมันจะแต้มมันจะเกินทีนี้คือแบบถ้าเกิดแต้มเหลือคือโคตรเหลือคนเอาจริงผม buff ไปเลย ได้ใช้อยู่ละ เกลือปะเนี่ยโอเคไม่เกลือสามลบได้ คือชิงฉุยปลาแรงอยู่แล้วไง คิวคิวปลาแรงอยู่แล้ว เบรกลงไปข้างล่างอีกไม่ลงด้วยดื้อดื้อดื้อ มีโล่มาไม่เป็นไร ดึงมา คือแต้มเราค่อนข้างเหลือทุกคน แต่เนี่ยคือเป็นยากแล้วเพราะว่ามันเกี่ยวกับการใช้ skill ใช่ไหมซึ่งมูเฉิงมันต้องใช้แต่ไม่เป็นไรมันหมดเขตเองแล้วไม่คิดที่ข้อ สวยวันนี้จังสวยจัด ไป ผมใช้ skill กันผมผมปาธรรมดาเลยกันเพื่อไปใช้ skill ก็ไปธรรมดาไปเอา stack ก็ปายัด เบรกสวยดึงขึ้นมาใหม่ โอเคก็จั่วไม่ไม่ได้จั่ว buff ไปเลยก็ได้ ดึงมันไม่ใช่สุดทุกคนถ้าเกิดร้อยสามสิบสี่อ่ะเฮ้ยร้อยสี่สิบผมมันจะดึงมาแค่ครึ่งเดียวถ้าเกิดเป็นร้อยหกสิบคือมันจะการันตีได้ชัวร์ไงแต่ผมทำไม่ถึงถ้าเกิดร้อยหกสิบผมต้องมายืมไส้ของโบเนียมาเพราะโบเนียผมถึงร้อยหกสิบ ใช่ป่ะใช่ไหมจะเป็นโบเนียผมถึงร้อยหกสิบมันได้ดึงเรื่อยๆอ่ะประมาณนั้นแหละ ชิปอ่าร้อยมาสองร้อยโอเค อันนี้โอ้นี่แหละผมที่ผมต้องการเนี่ยโคตรดี แต่จะไม่ได้พอนะซื้ออย่างเดียวซื้อขายอย่างเดียว เป็นไม่ผิดนะโบเนียผมร้อยหกสิบใช่ป่ะ นี่ไงร้อยหกสิบจริงด้วย กดทำได้คุณทำโคตรยาก คือ damage cri ผมมัน drop แต่ speed ผมจะสูง แต่คนที่ทำทั้ง damage cri ทั้งไอ้ speed สูงโคตรเก่งพวกนั้นคือแบบเป็นพวกปีศาจอะ คือดวงดี relic จัดอะ ยอมรับถือเลย ผมลงล่างยาวเลย น่าคุ้มกว่า ร้อยยี่สิบบาทจัดไปเอาอันนี้ได้รับห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่ค่อยคุ้มอะไร เพิ่มขึ้นหนึ่งตัวที่มีพีเท่ากับพีพีสูงสุดระดับนี่ออกมา ได้เงินเพิ่มถือว่าดีนะ ชึบอันนี้เข้าพื้นที่ค้าขายยังไม่ได้เข้าคอยใหม่เลย โอเคนี่ดี คูณสองเพราะว่าผมได้จาก buff จากนั้นมา จัดไป ลงล่างแล้วหลายยาคนจะเข้าพื้นที่ค้าขายให้หมดเลย เฮ้ย ไอ โอ ยู เหรอ ได้เงินคูณสองใช่ปะ วัตถุอันนี้คืออะไรนะศพที่มี เจ้าผิดคือมันจะได้เงิน แม่ค้ามันจะทำให้ที่มีปัจจุบันเป็นสองเท่า จริงไม่ค่อยคุ้มนะแต่เอาไว้เถอะไม่เป็นไร สองคูณสองไปอีกทีนึงเพราะว่าอ่าไม่ดี สี่รอบใช่ปะแต่เราไม่ได้สู้ได้เออได้รับเงินจากการต่อสู้สี่ เนี่ยมาละไม่ได้สู้ปุ๊บมาปั๊บเลย ใช่ปะอ่านผิดมันต้องต่อสู้ใช่ปะ ดูนะปึ๊บ ชึบจากการต่อสู้ใช่หรือไม่ เมื่อใช้งานจะทำให้ ใช้ต่อสู้เท่านั้นอ่าเข้าน่าจะไม่เกี่ยว จัดไป น่าจะไหวละเพราะว่าบัฟ แน่นละเริ่มแน่นละ ดึงมาเลยเล่นดึงมาเล่นเลย
負けが。
ไม่มีแปะคอนต้าไม่อะไรน่าจะเบิร์ตตายอยู่ ใช่ไหม เก้าหมื่น สี่หมื่น ยังไม่แรงมากเพราะว่าอ่า มือเหมือนยังไม่ได้อันติเท่าไหร่ยังไม่ได้อันติ แต่ก็แค่บัฟก็แรงนะเอาจริง ถ้าแพ้อีกน่าจะแรงแรงแบบแรงโหกเลยอะ
気を逃さず動く。
โอเคนี่ก็จั่วหนึ่งจั่วสองยังไม่ได้ก็จริงๆจริงๆไม่ควรดึงนะแต่กดไปแล้วช่างมัน ไป อืม
考えても無駄
อันติไป
だから
ผมจะไม่อะไรละเสียดายของ ปาไป เสียดายของเสียดายแต้มสกิล ฟื้นมาไม่เป็นไร แล้วก็ดึงขึ้นมา ถ้าสิ่งหายไม่เป็นไรเพราะเราวันนี้ได้ต่อ
見つけてごらん。
แล้วอ่าสปาร์เคิลจะลงไปอยู่ไอ ช่องเกือบท้ายพอดีช่องรองท้ายแหละ
生命は
จะเล่นเล่นอีกลำนึงก็เป็นอะไรที่โคตรดีเลย
気を
แต้มสกิลก็เหลือด้วยเพราะตัวของผมมันไม่ค่อยกินแต้มหวานเจี๊ยบ แล้วก็เอฟเฟกต์ฟุ้งๆก็จะหายไปสวยแทงไม่เข้าครับ ไม่เข้าครับดึงมาต่อ ขึ้นมาสวยครับ ชึบชึบชึบ จะไปดีนะปั๊บ ไม่คิดที่คอแล้วก็ดึงมาใหม่
考え
ปึ๊บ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  ยัดซ้ำไป
砲丸を持つ
มันจะหมดบัฟต่อ ธรรมดาพอ
命はいずれ
คนนั้นแค่นี้ก็แบบมันก็เจ็บแล้วฝ่ายตรงข้ามผมจะอันติเพื่อจะได้แบบได้ตัวได้นั้นไม่ถึงอ่ะฟูจูนอีกทีนึง จะได้นั้นได้เซสกิลไอ
世の万物に
ของแมลงได้ผ่านแมลงได้แค่ผ่านผ่านแมลงเออผ่านแมลงง่ายได้ง่ายสุดละ ก็ดึงขึ้นมาใหม่แล้วก็โยนใหม่
気を逃さず動くや。ただのまぐれでしょ。
โอเคไม่ค่อยเจ็บ จะว่าดีนะ ดึงขึ้นมา ผมดึงให้เธอเนาะ ปาไปสวย การสู้จะไม่ได้เงินสี่รอบมันสี่รอบไปนะต้องสี่รอบด้วยแบบว้าว ให้กลายเป็นเงินให้กลายเป็นพื้นที่ซื้อขายให้กลายเป็นเงินให้กลายเป็นเงินก็ได้แหละให้กลายเป็นเงิน ได้ ได้เยอะนะ ได้มาสองร้อยห้าสิบคูณสองได้สามร้อยนะนะโคตรเยอะ เอาแย่ละสกิลหมด ฟื้นฟูสวยทอยสี่อันนี้คือแบบสเปนเงินเลยทุกคนสเปนเงินไปเลยเราเราอิ่มละใช้ไปเลย ตะกี้อะไรอะไรเด้งนะอ๋อพอนั้นเด้งใช่ไหม น่าจะเหมาทางร้านเลยเราจริง จริงเหมาเลยนะเหมาเลยเนี่ยตังเหลือเลย ถ้าซื้อหมดก็เหลือได้ตังค์คืนอีกสาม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 เลขสวย สองหนึ่งสามโอเคครับ นี่อันนี้โอเคดีดีแต่ผมยังไม่เอาเพราะว่ามันมันยังไม่แน่นอนอันนี้ดีกว่าเยอะหวานเจี๊ยบเลย ก็ตรงนี้ ลงโอเคสวยลงสวยจัด ขึ้นลงเป็นงูขึ้นลงขึ้นลงเป็นงูไปเลย น่าจะง่ายกว่าเยอะนี่สามร้อยตีไป เอาเงินมาครับเจ๊ จึ๊บ อันนี้ดีมาก ซื้อเถอะ ให้มากดมากขึ้นอันนี้ลุ้นได้ลุ้นถือว่าดี เหมือนใช้ไปแล้วมันแบบมันได้คืนเก้าสิบแบบก็ได้คืนเงินแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ คืออิ่มเลยอ่ะเอาจริงได้อันเนี้ยไอ้เนี้ยเขาอิ่มอ่ะ ทีนี้คือแบบเงินเงินได้หล่อละค่อนข้างจนละ จริงๆผมควรจะ save ไม่ควรซื้อหมดอันนั้นนะฝั่งขวาแต่ไม่เป็นไร รอบหน้ามันก็มีเงินใช้เรื่อยๆอ่ะมันก็แบบ ไม่มันก็โอเคอ่ะ แล้วเงินเด้งโคตรเยอะเนี่ยสี่ร้อยบาท แล้วก็อีกสามร้อย วนอย่างนี้ทุกคนแต่บางคนเห็นได้ได้แบบมีเป็นสองสามหมื่นนะแบบเขา stack กันมาแบบโคตรดีอ่ะโคตรเยอะ ได้อะไรแต่ผมว่าผมได้นั้น ไม่ไงว่าละได้ที่ด้วย <laughs> อันนั้นติดไอตัวนั้นนะติด อันนี้ได้สเปนสี่ครั้งผมลาผมอันนี้เซตฟรี ลดลดงบลงโอเคอันนี้มา คุ้มนะคุ้มนะเนี่ยซื้อให้หมดเลย หมุนอ่าตะกี้คือแอบก็คือถ้าเกิดเราทอยครบสี่ครั้งจะได้อันนั้นฟรีสุ่มฟรีเฮ้ยได้ได้ฟรีใช่ปะ ได้ฟรีรอบได้ฟรีโกงสองรอบปะจะไม่ผิด จริงควรซื้อพวกพรสามดาวทุกคนเอาผมว่าผมได้เก็บพรหนึ่งดาวสองดาวดีกว่าอิ่มกว่า อันนี้ไม่ค่อยคุ้มอ่ะหมุนดีเลย ซื้อซื้อขายได้ร้อยห้าสิบนี่เยี่ยม ผมมาเดินขึ้นบนต่อถ้าได้ถ้าเป็นไม่ได้นะ ไป อ่าได้ damage เพิ่มขึ้นสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สวย น่าจะแบบ buff โคตรเยอะแหละผมว่า เจ็ดร้อยบาทอันนี้อ่าอันนี้อย่าอย่าหาทั้งหมดอันนี้ไม่ค่อยคุ้มไอ้ซื้อรีเนี่ยหาซื้อเลยอันนี้เอามาเอาพอสามดาวมาเลย โอเคโอเค หกร้อยบาทน่าจะเหมาเราได้ละ ปึ๊บ มีแล้วก็ คันนี้ไปก่อนคันนี้ไปก่อน คันนี้ไปก่อนแล้วก็ได้ตังค์คืนมาแล้วก็กดซื้ออีกสองอัน นี่ยังไม่ต้องใช้ก็ได้ ผมชอบเก็บพวกพลสองดาวอะไรไปก่อนมันเหมือนกันติดเป็นนิสัยไปแล้ว เคสุดพังแล้วชำรุดแล้วโอเค นี่ไม่มีไม่ต้องใช้ ปุ๊บอันนี้ลดไปอ่าสองรอบ ดีนะ แม่คอมมันพื้นที่เหมือนน้อยผมว่าได้นั้นได้ไอเรียกว่าอะไรหด รัศมีมาได้ ก็ได้อีกเจ็ดร้อยบาทก็อิ่มๆเลย อันนี้คือ damage อันนี้คือ damage ทำตามไอ้ที่ถูกทำลายปะโอ้อันนี้ซ่อมที่ถูกทำลายสองชิ้นเหรอสุ่มซ่อม อันไหนคุ้มบ้างอะ ไม่ไม่ค่อยมีอันไหนคุ้มเลยอะสุ่มซ่อมมา ไม่ไม่ค่อยคุ้มไม่ค่อยคุ้มไม่ค่อยคุ้มไม่ไม่ได้ดีกว่าลากสังหารดีกว่า จะไปเหลือแปดร้อยได้เหมาหมดแล้วแปดร้อยคือเหมาเหมาเหมาชัวร์ๆละแปดร้อยเก้าร้อยเนี่ยเหมาชัวร์ๆแล้ว จัดไป วิธีคนแบบรวยจัดอะ ได้คืนมาอีกสามร้อย ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปึ๊บอ่าแล้วก็อันนี้ก็คาลอกไม่ไม่ไม่เอาละผมจะโกงเอานี้เลย เข้าไปใช้ไอ้สุ่มนั้นทีเดียวตอนหลัง ลงไหน ไม่ค่อยเท่าไหร่มันไม่ค่อยคูลเท่าไหร่อะ ลงนี่ลงนี่ก็ ไม่ค่อยคุ้มทุกคนจริงๆ ถ้าขึ้นนี่ก็มันก็มีโอกาสแล้วผมลงล่างต่อดีกว่าแล้วก็มีโอกาสสุ่มที่ได้ลงนี่สองช่องถือว่าคุ้มกว่า จัดไปชมแล้วโอ้โหเลือดหายหมดเกลี้ยงเลย ลากอันนี้มาอันนี้เอามาอันนี้เอามาอีก ขอบคุณครับ ขอจะหาเงินเลยฟาร์มก่อนแต่นี่คือยังไม่ full combo ทุกคนนะถ้าเกิดจะ full combo คือมันต้องมันต้องดวงดีกว่านี้ นี่คือผมยังไม่ดวงดีขนาดนั้นนะ คือถ้าเกิดคนที่ดวงดีจริงๆเขาจะแบบเก็บเก็บเรียบจริงๆอ่ะแบบเรียบไปเลยอ่ะผมทำไม่ได้ คนที่ดวงดีขนาดนี้มันของคุณหน้าของแท้เลยอ่ะ ผมทำไม่ได้จริงๆกว่านั้นอะ ตรงนี้โอเคจริงๆไม่ต้องโกงก็ได้นะ มันก็ลงให้อยู่แล้ว พี่ว่าผมลงสวยแหละ มันยังไม่ไม่มันยังไม่ฟูแบบอะไรนะไม่ฟูวัตถุหายากอะมันเลยแบบยังไม่ขนาดนั้นอะ อันนี้นิวมาได้ใช้ชัวร์แล้วก็ เราซ่อมไม่เอาเอานี้มา จัดไปสามร้อยได้คืนมาสองร้อยอิ่มโคตรอะ แรงขึ้นฟื้นฟูพลังงานดีกว่า เรื่องคืออยู่แล้วก็อิ่มแล้วเนี่ย ปึ๊บอันนี้ก็ เอ พี ลดเมื่อ เอ พี ลดลงก็ได้รับลูกดูด damage มาแล้วก็ตอนเนี้ย buff จะแบบเยอะมากดูดิ คือเยอะมากขนาดจะไม่ full คนนะนี่คือยังไม่ full นะวัตถุยากมีสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบประมาณ น่าจะแตะสามสิบอะสี่สิบแล้วซ้ำผมว่า โอ้อันนี้ผมอยากผมอยากได้พอดีสวย เงินมาเงินเฟ้ออะไรเงี้ยเงินเฟ้อเลยขึ้นปึดไป สามสิบหกชิ้นใช่ไหมคูณสองไปสามสิบหกชิ้น อ่าสล็อกดีกว่า แต่สล็อกมันมีจับไม่เป็นไรไหวอยู่แหละมั้งนะ ผมว่าไหวผมว่าไหวรุ่นนี้ไหว
天国何が起き。
มิเตะมิเตะใช่ไหมเมื่อกี้ชื่อปลาไป ปึ๊บ จั่วเลยจั่วเลยจั่วเลยปลา ยัดเลยห้าแสนเป้าเดียวห้าแสน ดึงมาต่อ จั่วเลย อีกห้าแสน ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เอาจริงไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ ดึงมาแทรกเทิร์นมาเลย จั่วจั่วจั่ว ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ เอาตายแล้วละจบเดี๋ยวคนไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ จั่ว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  หยุดครับห้ามจับนี่เขตปลอดครับห้ามจับครับโอ้เจ็บไปเลย ทีไม่เข้าทุกคนบัฟกันเยอะแล้วอ่ะ จบล้านสามชิวๆเลย แรงกว่านี้ได้ถ้าเกิดคุณตรงดีกับผมอะแรงกว่านี้ได้ อันนี้ เราเอาเพิ่มผาดแล้วกัน จริงก็ไม่ต้องไม่ได้ใช้แล้วผมผมผมปลดหมดแล้วอะ ไป let's go ก็ร้อยทุกคนเล่นประมาณนี้แหละ ผ่านคนนี้คือเล่นประมาณนี้แต่บางคนแบบได้เงินเป็นแบบเป็นหมื่นเป็นแสนแบบโคตรโหดแบบโหดจริงๆบางคนอะ แข็งแกร่งอะแบบเขาบางคนแบบแข็งแกร่งอะ ยากออกอันนี้ลดราคามาตอนท้ายไม่ได้ใช้แล้วพี่เอ้ย คอเหมาฮะพี่ พอไหมเนี่ยไม่ไม่ไม่หมดไม่เป็นไรกดซื้อไปแล้วก็ เข้าไปอีกห้าร้อยบาท มาจัดไป ห้าร้อยเท่าเดิมด้วย very good ได้เป็นอันนี้เมื่อเข้าเก็บอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่จะได้แบบคัดลอกพื้นที่มากกว่า อันนี้ก็ดีก็โอเค not bad not bad ผมจะลงล่างแล้วกัน ไปเอาของดีกว่า ลงล่างแล้วก็ไหลไปเลย อันนี้รับอ่านั่นก่อนอะไรเพิ่มป่ะ แลกสามชิ้นได้นะ โอ้โหก็หวานเจี๊ยบดิ พันสาม โหพี่โหพี่ ผมจะขึ้นลงต่อจะปั๊มจะปรับสแต็กตังไปเรื่อยๆไม่ต้องเรียนแรงไปเลย very good
天木不破鳴り響
นี่ครับพี่ชายขออนุญาต แปะหน่อย แปะแปะแปะ
負け
สวัสดีครับสุดหล่อ ขอทัชหน่อย
負けない。
ผ่านง่ายเลยคนจริงๆโลกห้าเล่นอย่างเงี้ยคือแบบผ่านคนง่ายตัวของผมโกงก็แหละตัวผมเอาเลยดิแบบบัฟทั้งนั้นอ่ะเอามาแบบเอาตายเลยอ่ะ คือมาเอาตายเลยแบบแทงอะจ้วงแบบเอื้อเอื้อเอื้อไปเลยอะ คันเราอีกแล้วเนี่ยอย่าลงเลยนะอ่ะเรียบร้อยอดได้ละ จบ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  อย่าลงแล้วนะลงเลย โอเคไม่ไม่โอเคไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น โอเคหาตังค์เพิ่มครับหาตังค์เพิ่ม เพิ่มความรู้ครับ เพิ่มยากหนึ่งชิ้นนะครับรับพรวัตถุหายากหนึ่งชิ้นแล้วก็อันนี้หนึ่งโอ้ว้าว nice ที่ต้องปั๊มเงินเพื่อเข้าจุดรอบต่อไป เอาเงินมา แป๊บแปดร้อยแปดสิบบาทตะกิ้วครับ เงินอีกสี่ร้อยบาทโอเคครับพี่ รับทราบรู้เรื่องปาไป ปาปาปาบ ผมผมผมว่าตายไหมผมผมว่าตายนะ ไปตาย ชีเดย์ค่าได้เลชั่นด้วยเจอค่าสังหารใช่ไหม วันนี้ครับสุดหล่อ ได้แปดสิบบาท ขอบคุณครับสุดหล่อไม่ได้ใช้ล่าเนี้ย เอาอีกยี่สิบบาทวะ <laughs> เอาหมดอะเก็บหมดอะ อาเจนติ ฟินสุดละตีเจนติแต่โคตรฟินอะ
天国不破。もう一曲パイをやろう。鳴り響け。
มิเตมิเตปาเลยจะแบบเออ ปะแปะ สวัสดีครับสุดหล่อคนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหตกใจมันก็ไม่ขึ้น
いずれ
ใจหายใจคว่ำหมด
風に吹き落とされる。
ต้องพยายามเช็คดูก่อนว่าอันติของอ่าสปาร์เกิลบัฟหรือเปล่าอันติ ที่เราก็จะเมจ เกิดจากผลสมเพิ่มไปนี้นะครับเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้อันติไปเลยอย่างนั้นอ่ะ
答え見つけてごらん。
อันนี้ยังไม่แน่สุดนะทุกคนปรับมันนี่ยังไม่สุดยังไม่สุด ถ้าเกิดผมดึงมา ถ้าผมดึงมามันจะได้บัตเตอร์เมทอีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ถ้าผมปาไปเว้ย เก้าแสนเป้าเดี่ยว ดึงมาต่อ ข้าวครับห้ามเล่นผมเล่นเอง ปาไป ปาไป โอ้ยพี่เจ็บจังเลยพี่ กดก่อนไม่ได้กด โบเคนนะโบเคนเรียบร้อยล้านแปดอันติ ไอ้มักหลายเรียกมาอย่างเงี้ย โอ้ยจะสถานะครับคุณหล่อ คนที่บอกขนาดนี้เป็นของคุณนะล้านแปด โอ้ย ไม่เข้า ดึงเข้ามา thank you ครับ ผลของรูเหมือนยังอยู่เพราะยังยังไม่เข้าถึงตัวเอง สามล้านแปด very good ตัวไปพยายามเล่นแบบเป็นสายแท้งดูอะน่าจะสนุกน่าดูนะแบบอะไรนะเรียกว่าไงนะ สายแบบเอ่อ โอ้ร้านค้าบริหารของหัวพจน์ สายแบบสะท้อนแบบเป็นสิบล้านอะไรเงี้ยลองเล่นสักครั้งในชีวิตดูนะพรสี่สิบสี่ เฮ้ยพรเก้าสิบเอ็ดฤดูยากสี่สิบสี่อิ่มอิ่มเลย เกมเพย์ คนก็รอบต่อไปนะผมจะเป็นสายอนุรักษ์เนาะผมยักไม่เอาสิบสองสิบสองมันไม่ผ่านเลย เอาแค่ห้าก็พอเพราะสิบสองผมต้องลงดีด้วย ตัวผมจะเป็นอันนี้อ่าอันนี้ ของเจปุดเล่นได้เล่นทีมนี้แหละไม่ต้องแบบเพิ่ม damage สักตัวหนึ่งก็น่าจะเอาเปร่าเปร่าใส่ได้ ลงเหมือนเพิ่ม damage สะท้อนได้ไหมได้แหละเพราะว่าสะท้อนเป็นน้ำแข็งใช่ปะโอเคก็ประมาณนี้แหละทีมต่อไปเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าที่ติดตามชมนะครับผมไปครับทุกคนบ๊ายบายครับผม
運よ来い。